เทศบาลตำบลบ้านเหล่า แต่เดิมมีฐานะเป็นสุขาภิบาลตำบลบ้านเหล่า กิ่งอำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ยกฐานะเป็นอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยจัดตั้งเป็นสุขาภิบาลตำบลบ้านเหล่า ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประกอบด้วยบางส่วนของตำบลทุ่งก่อ และบางส่วนของตำบลดงมหาวัน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะสุขาภิบาลทั่วประเทศ เป็นเทศบาลตำบล ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งหนึ่งหก ตอนที่ เก้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลตำบลบ้านเหล่า นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เทศบาลตำบลบ้านเหล่า ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้งประมาณ สี่ กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดเชียงรายประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งสิ้น เจ็ดจุดเจ็ดสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบระหว่างภูเขา มีแม่น้ำไหลผ่านสองสายคือ แม่น้ำเผื่อและแม่น้ำสัก เขตการปกครอง เทศบาลตำบลบ้านเหล่า มีพื้นที่ในเขตปกครอง ห้า หมู่บ้าน สอง ตำบล คือ บ้านทุ่งก่อหมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งก่อ บ้านเหล่าหมู่ที่หก ตำบลทุ่งก่อ บ้านเหล่าเจริญราษฎร์ หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลทุ่งก่อ บ้านเหล่าเจริญเมือง หมู่ที่สิบสอง ตำบลทุ่งก่อ บ้านแม่เผื่อ หมู่ที่สี่ ตำบลดงมหาวันสภาพทางเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ และรับจ้างทั่วไป มีการค้าขายในเขตชุมชน การอุตสาหกรรมขนาดเล็ก การปศุสัตว์ในครัวเรือน ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญคือ ข้าวเปลือก ข้าวโพด มันสำปะหลัง พืชผักสวนครัว รายได้เฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อคนต่อปี สภาพทางสังคม การศึกษา ในเขตเทศบาลมีโรงเรียนจำนวนสองแห่งคือ โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง ทำการสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม ทำการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก และมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านเหล่าอีกจำนวนหนึ่งแห่ง ศาสนา ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัด สำนักสงฆ์ในเขตเทศบาลจำนวน เจ็ด แห่ง และโบสถ์คริสตจักรจำนวน หนึ่ง แห่ง วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญในชุมชนได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ จัดกิจกรรมในเดือนเมษายน มีกิจกรรมคือ การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง จัดกิจกรรมในเดือนพฤศจิกายน มีกิจกรรมคือ การทำบุญตักบาตร การจัดพิธีแห่และประกวดกระทง ประเพณีแห่เทียนพรรษา จัดกิจกรรมประมาณเดือนกรกฎาคม มีกิจกรรมการทำบุญตักบาตร และจัดขบวนแห่เทียนพรรษาไปถวายตามวัดต่างๆ ในเขตเทศบาล ด้านการเมืองการบริหาร โครงสร้างอัตรากำลังในการบริหารงานเทศบาล คณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลบ้านเหล่าประกอบด้วย นายทองคำยาปโลหิต นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเหล่า นายอำนวยเหล่ามะโฮง รองนายกเทศมนตรี นายชัยพัฒน์ทิพโยธิน รองนายกเทศมนตรี นางลวีวรรณนันตรัตน์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ร้อยตรีเมืองอินทร์ มณีจันทร์สุข เลขานุการนายกเทศมนตรี บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า การคมนาคมสะดวก เศรษฐกิจดี มีความรู้ทันสมัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สภาเทศบาลตำบลบ้านเหล่า ประกอบด้วยสมาชิกสภาทั้งหมด สิบสอง คน จาก ห้า หมู่บ้าน โดยมีนายประเสริฐนันตรัตน์ เป็นประธานสภา นายคำ มณีจันทร์สุข เป็นรองประธานสภา นายสาธิตแก้วรากมุก ปลัดเทศบาลตำบลบ้านเหล่า เป็นเลขานุการสภาเทศบาล ฝ่ายข้าราชการประจำประกอบด้วย พนักงานเทศบาลจำนวน ยี่สิบเก้า คน ลูกจ้างประจำจำนวน ห้า คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน ยี่สิบแปด คน พนักงานจ้างทั่วไปจำนวน ห้า คน รวมทั้งหมดจำนวน หกสิบเจ็ด คน และหน่วยงานภายในเทศบาลประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองการประปา กองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หน่วยตรวจสอบภายใน ผลงานดีเด่นของเทศบาลตำบลบ้านเหล่า ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ความพยายามจัดเก็บภาษี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับเกียรติบัตรรางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การประกวดตลาดสดน่าซื้อ สอง ปีซ้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลหน่วยงานต้นแบบในการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานของรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลชมเชยอันดับสอง ประเภท หน่วยงานภาครัฐ การประกวดการประดับธงชาติระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการดำเนินงานวัฒนธรรม และด้านการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า